เพราะฉะนั้นฮุนเซนมันก็ปั่นกระแสสองคนกับลูกชายไปนะพ่อลูกส่วนพ่อลูกชินวัตรเราก็เป็นไงเงียบ ประนีประนอมสันติวิธี นะครับ พ่อลูกชินวัตรนี่ก็ แหม ไม่รู้นะครับเราก็ดูแล้วมันอ่อนด้อยประสบการณ์หรือเปล่าทำไมแบบอะไรอะไรก็สันติวิธีไม่กระหายสงครามขอบคุณขอโทษเขา เจรจาคืบหน้าด้วยดีเขมรให้ความร่วมมือนะครับ กลัวเขมรเข้าใจผิด เปิดด่านก็อยากให้ตรงใจเขมร บางคนก็เลยถามว่าครอบครัว ชินวัตร นะเป็นครอบครัวผู้นำเขมรหรือเปล่าคนก็เลยสงสัยนะครับนะเปิดด่านก็อยากให้ตรงกันไม่อยากขัดใจเขมรเดี๋ยวก็จะทำให้ค้าขายกันลำบาก เราห่วงใยประเทศเราแล้วครับ ก็ฝากท่านนายกแพทองธารว่าอย่าทำอะไรที่มันแสดงถึงความอ่อนด้อย หวาดกลัวหรือถูกโดนประชาชนในประเทศตั้งคำถามถึงความขี้ขลาดตาขาว นะครับมันต้องแบบเวลาจะโพสต์เพิร์อะไรต่างๆทางโซเชียลมันดูหนักแน่นหน่อย เราต้องบอกแผ่นดินของกู กูอยู่มานานแล้ว นะครับนะถ้าจะเอาแผ่นดินของกูไปต้องดวลกันนี่ต้องแบบท่านแม่ทัพภาคสองจริงไหมครับพี่น้องครับ คือบ้านเมืองกำลังเกิดอะไรต่างๆการจะมาเกิดสงครามจะมาเสียดินแดนกันในตระกูลชินวัตรเหรอ เขมรแม่ก็ขู่ทุกวันนี่วันนี้ล่าสุดตะกี้ดูข่าวเขาบอกอะไรนะเขมรทำหนังสือโชว์เลยครับ แม่งโพสอีกแล้ว นะแม่งโพสอีกแล้วครับนะฮุนมาเน็ตฮุนเซนโพสอีกแล้วครับบอกว่านี่ครับเตรียมคำฟ้องเรียบร้อยจะทำหนังสือไปถึงศาลโลกครับดูมันเนี่ย ในขณะที่คนไทยเนี่ย ก็ไป ประเทศเขมรก็ไปนั่งประชุมไอ้ JBC อะไรต่างๆมันไม่ได้เห็นหัวเลยคนไทยก็บอกเมื่อวานนี้โอ้โหประชุมคืบหน้าด้วยดีครับเราชนะทางการทูตชนะหาอะไรเขาไม่ได้เห็นหัวเลย ไม่ได้ให้ราคาประเทศไทยเลยแม่งขณะมีการประชุมเมื่อวานนี้วันนี้นะเขมรแม่งไม่สนใจบอกนะพื้นที่อะไรสี่แห่งสี่อะไรต่างๆเนี่ย นะเขมรบอกเดี๋ยวกูจะพาเองไปศาลโลก นะครับให้ศาลโลกตัดสินถ้าประเทศไทยไม่ไปก็แสดงว่าประเทศไทยนั้นนะ ไม่รักษามาตรฐานกลั่นแกล้งประเทศเขมรอะไรต่างๆนะครับเห็นนะเรานั่งเจรจาอยู่แม่งเขียนคำฟ้องส่งศาลโลกก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้ให้ราคา ประเทศไทยประเทศไทยก็ต้องนั่งเครื่องบินเสียค่าใช้จ่ายไปประชุมกับมัน นะด้านหน้ามันก็พูดอย่างลับหลังก็อย่าง นะหรือจะเรียกภาษาไทยก็เรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกได้ไหมครับพี่น้องเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกได้ไหมครับ นะฮะ นะครับนี่แหละครับมันไม่รู้จะอะไรยังไงกันเนี่ย บางคนก็ถามว่า นะครับ นะก็ถามว่า นักการเมืองไทยกับนักการเมืองเขมรนี่แม่งพวกเดียวกันหรือเปล่า นะครับนะครับเราก็ดูแปลกๆนะเหมือนปอดแหกกลัวเหลือเกิน นะฮะแล้วนี่มันก็บอกจะไปศาลโลกอยู่แล้ว นะครับนะในขณะเดียวกันก็การเจรจานะมันจัดให้มีการเจรจาแต่อีกด้านหนึ่งมันก็ฟ้องศาลโลกแล้วเราจะไปประชุมกับมันเพื่ออะไร นะครับบางคนก็บอกว่าเขมรมันหมารอบกัดจริงไหมครับ นะครับ นะครับเนี่ยนะครับดูแล้วครับมันยังไงนะฮะ นะครับนะเขาเป็นเนี่ยหลายหลายคนก็บอกว่าตระกูลชินวัตรพ่อลูกชินวัตรสู้ตระกูลฮุนเซนไม่ได้ อันนั้นฉลาดกว่าเหลี่ยมกว่าเขี้ยวกว่าเดินเกมเหนือชั้น นะครับนี่เขาวิพากษ์วิจารณ์นะผมไม่ได้วิจารณ์นะเขาบอกว่าดูแล้วเนี่ย นะครับดูแล้วเนี่ยตระกูลชินวัตรสู้ตระกูลฮุนเซนไม่ได้ เหลี่ยมคูเหลือแดกเหลือกินเหลือใช้จริงไหมครับพี่น้องครับ นายกพ่อประธานอ๋อนายกพ่อประธานมานะครับ นะครับเราลองเข้า AI นะครับเข้า AI ไอ้ Chat GPT ลองถามนี่ครับ นะผู้นำเขมรกับผู้นำไทยใครเก่งกว่ากันมันจะบอกเลยครับลองเข้า Chat GPT เนี่ยนะครับผมก็มีเมื่อวานนี้ก็ให้ลูกชายเขาทำ นะ นะฮะ นะครับนะครับก็ฝากนายกไทยนะครับเวลาโพสอะไรอย่าไปแสดงความขี้ขลาดตาขาวอะไรต่างแสดงความหนักแน่น นะแผ่นดินนี้เป็นของกู แผ่นดินนี้เป็นของกู นะครับกูอยู่มานานแล้ว นะถ้าจะเอาแผ่นดินของกูไปก็ต้องดวลกันแน่ นะครับ นะฮะนะครับ FC ปทุมชัดเจนดีครับ นะครับ นะทักษิณเป็นเพื่อนกับฮุนเซนแต่ทำไมไม่สามารถ แก้ปัญหาประเทศอะไรได้ทำไมทักษิณเงียบเลย นะทักษิณเงียบเลยนะครับเรื่องเขมรเนี่ยนะครับ เขมรบอกว่านายกฮุนมาเน็ตอ้างถึงวันสำคัญ 15 มิถุนาที่ศาล ICJ พิพากษาปราสาทพระวิหาร วันนี้ 15 มิถุนา68อ๋อ 15 มิถุนา05เขาชนะคดีเขาก็เลยเอาเลิก 15 มิถุนา68ผ่านมา 63 ปี นะฮุนมาเน็ตลูกชายฮุนเซน เขาก็จะฟ้องในวันเดียวกันเพราะมันเป็นสิริมงคลเพราะว่าไทยแพ้คดีมาแล้วเมื่อ 63 ปี เขาใช้คำภาษาอังกฤษว่า the spirit and objective remain the same อ๋อ เขาก็คาดว่า นะมันน่าจะเป็นชนะเหมือนเดิมมาพูดง่าย นะครับก็ว่ากันไปนะเขมรก็โม้ชิบหายเลย เมืองไทยก็เงียบสันติวิธีขอบคุณเขมรอยู่นั่นแหละเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยประชุมไปแม่ก็เสียเวลาเปล่า นะครับคุยไปคุยกับเขมรก็เปลืองน้ำลาย เขมรแม่งฟ้องอย่างเดียวจริงไหมครับ นะครับมีการสมคบกันระหว่างนักการเมืองไทยกับเขมรหรือไม่ นะต้องเล่นมันเหมือนอิสราเอล นะครับรัฐบาลไทยก็เงียบทุกอย่าง นะครับ นะครับกัมพูชาตบหน้ารัฐบาลไทย ยื่น4ข้อพิพาทไปศาลโลก ขณะที่ยังประชุม JBC ย้ำรัฐบาลต้องใช้การทูตเชิงรุกให้ทันเกมอันนี้เป็นคำพูดของกันวี นะครับนะกันวีก็เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมเขาอยู่ UN มาก่อนเขาบอกว่าโอ้โห ไอ้กัมพูชานี่ตบหน้า แพทองธารชินวัตรเลย นะครับ นะขณะที่คุย JBC ไม่ได้ให้เกียรติไทยเลย นะครับคุยไปแม่งยื่นฟ้องศาลโลกเลย นะมองรัฐบาลไทยไร้ค่าไร้ราคานะครับนี่ความเห็นของคุณกันวีนะครับซึ่งเคยทำงานอยู่ที่สหประชาชาติ นะฮะ ไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะ นะ อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ นอกนั้นก็เรื่องชัยวัฒน์โดนเซ็นไล่ออกจากราชการ นะครับบอกไม่เคยรับเงินใครหรือทุจริตเรียกรับเงินใครในหน้าที่ นะครับถ้าไม่ได้ทำผิดก็สู้คดีไป นะครับยุประชาธิปัตย์ถอนตัวรัฐบาลฟันเปี้ยงรัฐบาลไปไม่รอดแล้วนะครับอันนี้ก็พวกเดียวประชาธิปัตย์ฮะ นายนิพนธ์ครับยุประชาธิปัตย์ถอนตัวครับร่วมรัฐบาลไม่ไหวแล้ว นะครับเนชั่นสุดสัปดาห์คนเกมเนวิน ผูกนิด เดินเกมผูกมิตรกับสุเทพเทือกสุบรรณกุนซือหลังม่าน รอทสชรวมไทยสร้างชาติ นะต่อหน้าแม่ก็ยิ้มหวานรับหลังแม่ก็แทงกันรัฐบาลชุดนี้พรรคร่วมรัฐบาลแม่งคบอะไรกันไม่ได้เลย นะครับ นะ นะครับเขมรแม่ก็คบไม่ได้ ต่อหน้าแม่ก็ไม่มีอะไรรับหลังแม่งฟ้องศาลโลก นะตั้งปืนใหญ่มาทางประเทศไทยประเทศเราก็เป็นไงสันติวิธีจุกรูสันติวิธีจุกรู ขอบคุณเขมร นะครับ